สวัสดีสบายดี ทุกๆคนครับ ก็ มาเลี้ยงงัวคือเก่าเหรอครับ มื้อนี้ ฝนฟ้าก็จะ มาแล้วครับ ก็ฮ้องหึมหำหึมหำคือเก่าล่ะ แต่ว่าตกก็ตกอยู่ไกลๆพุ่นล่ะครับพุ่น ยังบ่ทันได้มาไกลทางนี้ครับ ใช้เวลา เลี้ยงงัวครับยามแลง ลมเย็นๆครับ กับอากาศเย็นๆ พอดี ฟ้าจะครึ้มแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าทางอื่นก็ ยังบ่ทันได้ครึ้มนะครับ แต่ทางพุ่น น่าจะตกแล้วครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆครับ นะครับ ก็น่าจะ ตกแล้ว ทางเนี้ย รอเบิ่งว่า ค่ำมากกว่านี้สิตกบ่ แต่ผมเบิ่งแล้วมันบ่น่าจะตกดอกครับ ครับฟ้าฮ้องฮึมครับ ตกอยู่ทางพุ่นล่ะครับ มาเลี้ยงงัวนำกันครับ เลี้ยงงัวยามแลง มันแดดบ่ค่อยแฮง มันเย็นดีครับ มักเลี้ยงงัวช่วงแลงๆครับ ช่วงยามเว็นก็ ปล่อยหากินไปก็เจ้าของก็ อยู่ในฮ่มไป นะครับ แต่ว่าแลงๆนี่ มาอยู่ใกล้ๆงัวได้จักหน่อย มาเบิ่งครับ โอ้ มื้อนี้ งัวไผแหน่บุเนี่ย หลาย นะครับ ตอนนี้กำลังกินหญ้าอยู่ ผูกเชือกยาวครับ เพราะว่า อาศัยว่าให้ได้ย่างกินไกลๆเพราะว่าเป็นตัวผูกตัวเดียว หมู่นั้นปล่อยหมดครับ ปล่อยหากินหญ้า นะครับทางคุณก็น่าจะ คิดว่าสิตกแหละครับ แต่ว่าตกตกบ่แฮงหรอก เพราะว่ามัน มันบ่ได้ตกทั่ว มันตกเป็นบาง หม่องบางบ่อนนะครับ ก็มาเลี้ยงงัวแล้วก็ฟังเสียงนกไปนำกันเพลินๆครับ เมืองท้องฟ้าทางนี้ก็อาจจะ สดใสอยู่ครับเนี่ย ก็มีครึ้มเนี่ย แต่ก็ยังบ่ทันถือว่าตกดอกครับเนี่ย บ่พอสิตกดอก มาเลี้ยงงัวยามแลง ครึ้มครับแลงนี่ ตะเว็นที่จริงยังอยู่สูงอยู่ดอกครับแต่ว่า ฝนตกทางเอื้อนฟ้าครึ้ม ก็เลยอยาก เบิ่งคือจั่ง ตะเว็นสิลงเร็วครับ นี่ ยัง แจ้งๆอยู่ตกเป็นบางหม่อนบางบ่อน ตกก็พุ่นล่ะครับทางพุ่นล่ะครับ นี่ครับตกช่วงนี้ล่ะคิดว่า ขี้ฟ้าครึมๆ ครึมๆนะครับ ทางนี้ยังบ่ทันมาตกครับ จะเลี้ยงงัวไป ฟังเสียงนกไปเรื่อยๆครับ ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยๆกันครับบ่ทันได้ค่ำง่าย แต่บังเอิญมื้อนี้ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คือ ตกเป็นบางหม่อง ไอ้เต้าดื้อกำลังมาครับ ฟ้าฮ้องอยู่พุ่นล่ะครับ นะครับ ทางนั้นฮ้องแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าตกบ่ตกครับ ฮ้องแล้ว จะซูมเบิ่งครับ ครับ นี่นะครับ ว่าได้ตกมั้งครับอืม แต่ว่าฟ้าฮ้องซื่อๆครับ โอ้ลมโชยมา เย็นครับ เย็นดี แล้วครับฮ้องอยู่ไกลพุ่นล่ะฟ้าครับ โอ้ ฟ้าลงครับบ่รู้ว่าสิเห็นบ่เหลี่ยมแป๊บเลย ครับ จะลงอยู่ไกลพุ่นล่ะครับบ่ได้ อยู่ใกล้ดอกเพราะว่าอยู่นี่บ่ตกครับ ครับ เหลี่ยมแป๊บแป๊บแป๊บครับ พุ่นละครับ หึมห้อมหึมห้อมอยู่พุ่นละครับ ป่า เดี๋ยวมึงไปเรื่อยๆครับ สิตกบ่ ตอนนี้บ่ทันตกเด้ครับเนี่ย ครึ้มอยู่แต่บ่น่าจะทันตกนะครับ เบิ่งลักษณะแล้ว จะฟางเหลี่ยมครับ ฟ้าเหลี่ยมฟ้า ลงครับ ครับ หึมห้ำหึมห้ำอยู่พุ่นละครับ โอ้ครับ บ่รู้ว่าสิ ถ่ายเห็นบ่บุครับเหลี่ยมๆนี่ครับ ย้านคือกันเด้ครับบ่แม่นว่าบ่ย้านครับแต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่ครับ ฝนตกทางอื่นครับอยู่ หน้าผมนี่บ่ตกครับ แต่ว่า ขี้ฟ้าก็ครึ้มซื่อๆครับ นั่นล่ะเหลี่ยมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่ไกล แต่ก็เริ่ม ครึ้มแน่แหละครับ นี่แหละครับ ถ้าเกิดตกบ่ตกดอกครับเนี่ยมาแล้ว นะครับ ครึ้มซื่อครับแต่ว่าบ่ทันตกครับ แต่ว่าทางพุ่นนี่ พุ่นล่ะครับตกอยู่พุ่นล่ะครับ พุ่นล่ะ ตกลงแล้วครับ ฝนตกแล้วก็สิแห้งเติบอยู่ล่ะเมืองๆลักษณะ หึมห้ำหึมห้ำอยู่พุ่นล่ะครับ ทางนี่ก็ บ่น่าจะตกครับอยู่เนี่ย เบิ่งลักษณะแล้ว แต่ว่าก็ครึ้ม ย้อนว่า ขี้ฟ้าไปบัง แสงอาทิตย์ครับ ฝนสิตกก็ เสียงนกก็เงียบแหน่จักหน่อยครับบ่ค่อยได้ยินปานใด พุ่นล่ะครับ ทางนี้บ่ตกก็ เลี้ยงงัวล่ะครับ ตอนนี้กลับมาตัวเดียวแต่ไอ้เต้าดื้อแล้วครับ อีกสองยังบ่ทันได้มาครับเดี๋ยวรอช่วงค่ำๆจังหน่อย เพราะว่า สิบ่ บ่ไปตามมันครับ สิฮู้กลับมาบ่ เลี้ยงงัวยามแลงมันอากาศมันเย็นดีครับบ่แม่นหยังดอก แต่ว่าก็ ยากนำฟ้านี่แหละครับ ฝนตกก็บ่ปานใดแต่ว่าคันฟ้ามาแล้วอันตรายโลด นี่แหละครับยามแลงๆยิ่งแล้วถ้าฝนคือจังสิตกนี่ครับ ลมมันสิเย็นครับ ครับ ลมมาแต่ละเที่ยนี่เย็นครับ แต่ว่าทางพุ่นนี่ตกแล้วแน่นอนครับ ก็น่าจะมีทางนี้บ่ บ่บ่น่าจะตกดอกเพราะว่า ฟ้าแจ้งฟ้าเปิด ลมมา มาแต่บ่แม่นตกเด้อครับบ่ทันตกครับ แต่ว่าบ่มั่นใจว่าทางพุ่นตกบ่ครับเนี่ย ซูมไปเบิ่ง เนี่ยครับ บ่รู้ว่าสิ ตกบ่ แต่ว่าผมก็ ให้งัวกินหญ้าไปก่อนครับ เบิ่ง สถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามักเลี้ยงงัวยามแลงก็ต้องทำใจหน่อยจักหน่อย มัน อากาศมันเย็น มันก็ถึงฤดู ฝนแล้วเนาะครับ ก็ต้องมีแหน่ ลมครับลมมา เย็นครับเย็น ตอนนี้ปล่อยให้กินหญ้าไปเรื่อยๆกันครับ เพราะว่า ทางนี้ฝนบ่ตกครับ อีกตัวหนึ่ง บ่ทันเห็น เดี๋ยวสิได้ไปนำเมืองครับ ต้องไปหาเมืองซะก่อน ฟ้าครึ้มๆแต่ว่า บ่ทันเห็นกลับมา เป็น งัวน้อยครับงัวแม่สาวน้อย บ่ทันได้กลับมาเลย เดี๋ยวจะได้นำหาเมืองซะก่อนครับ ตอนนี้ปล่อยหมู่นี้กินอยู่แถวนี้ก่อน เดี๋ยวไป นำหาเมืองครับ มันสิแม่น บ่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้หาบ่เห็นเหลียวมึงบ่เห็น สังเกตมึงแล้ว คือสิ ย่างมาแต่ทางไหนบ่ครับผม เพิ่ง เห็นไวๆ ก็เลยสิ ขึ้นมาเมือง ว่ากลับมาแท้บ่ คันฮู้จักกลับมาจั่งซี้มันก็ ไคอยู่ครับ สิบ่ได้นำหาไกลบ่แม่นหยังดอก ตอนนี้ ซูมเบิ่งเลย โอ้แม่นอยู่ครับ ตอนแรกนึกว่า สิบ่ฮู้ครับ ตัว แม่สาวก็ วนมาหาหมู่แล้วครับ วนลงมาหาหมู่แล้ว แต่ว่าผมก็สิปล่อยให้กินไปเรื่อยๆแหละครับ ช่วงแลงๆเลี้ยงงัวมัน เย็นดี ตัวนั้นก็ปล่อยให้อยู่กินทางนั้นก็ ตัวนี้กำลังลงมาหา หมู่ทั้งพี่ ลมก็เย็นดีครับ มันบ่ร้อน ก็เลยนั่งเลี้ยงเล่นไปครับ ก็ยังพออยู่อยู่ครับ อากาศมันเย็น ลมมันพัดมาตลอดเวลา ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยๆแล้วครับ ฝนก็ ไปตกทางอื่นมาแล้วครับ มัน บ่ทันได้มาตกทางนี้ พายุบ่เข้าคือใดบุครับ เพราะว่าทางอื่น เจ้าตกอยู่ครับตอนนี้ยังตกอยู่ครับ เหลือทางพุ่นล่ะ พุ่นครับ ยังตกอยู่ เพราะว่าทางพุ่นเขาเจ้ารู้สึกว่าตกตกดีครับตก ตกเรื่อยๆนะตามที่ได้ยินข่าวนะครับ แต่โซนแถวนี้นี่ ก็รู้สึกว่าจะโดนๆค่อยตกทีนึง แต่ว่าโดนๆตกก็ถ้าตกแห้งๆก็ดีครับ มีน้ำมีหยังไว้ สบาย เริ่มมาร่วมกันแล้วครับ ตอนนี้ ลงมาหากันแล้ว แต่ก็ดีเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนครับ ถึงว่าได้กินหญ้าช่วงแลงๆ เพราะยามเว้น เบิ่งแล้วคือสิ บ่กินเท่าใดดอก มันร้อน ฮ้อนแล้วก็ ก็สิวนไปวนมาครับ เปียกพันพัน หญ้าพันนั่นเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ลกออก ก็เลย เฮ็ดให้กินหญ้าบ่เต็มที่ มันก็ฮ้อนนำนี่อากาศตอนนี้กำลังเย็นๆนี่ครับ กินหญ้าดี มันก็หากินครับ ฟ้าก็เงียบแล้วล่ะครับฝนก็ คือสิบ่ มาตกทางนี้หรอกครับ มึงแล้ว ตอนนี้ก็หากินหญ้าครับ แต่ก็ต้องปลูกไว้เด้อครับตัวใหญ่ๆนะ เห็นบ่ปลูกอะ จะไปพาหมูยางไปไกล ลองฝึกลองนั่นมันครับฝึกให้ งูงัว อีก สามตัว คือสิบ่ไป หากินไกลนะครับช่วงแลงๆ แต่ว่า ฮอดเวลาเอาเข้าคอกกัน แต่เอาเข้าเลยครับ ตอนนี้ เสียงนกก็ยังบ่ทันได้มี เงียบ กับเพลินไปกับเสียง ฝนฟ้าอากาศ เย็นครับมัน ลมพัด ใบไม้ปลิวสวัย เย็นครับเย็นครับอีหลีครับ เลี้ยงงัวยามแลงมัน ผมมักก็จั่งซี้แหละครับ มักเลี้ยงยามแลง ญ้อนว่าอากาศมันบ่ค่อยร้อนนะครับ มีลมมีหยังนำแหน่ งัวก็กินหญ้านิ่งๆครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยพู้นล่ะครับ ค่อยสิเอาเข้าคอกครับ ตอนนี้กำลัง กินหญ้าดีครับ มาร่วมกันกินหญ้า มีนกเอี้ยงมาเลี้ยง งัวให้พร้อม สองตัว ช่วงแลงๆอากาศมันเย็นกินหญ้ากำลังดี มึง งัวกินหญ้า นั่ง เบิ่งเพลินๆไปครับ ตัวผู้น้อยก็พุ่นละ กินไกลๆหมู่ ตะเว็นก็ยังอยู่สูงอยู่เด้อครับ ว่าสิบ่ทันเอาเข้าง่าย แต่ว่าคนอื่นเพิ่นเอาเข้าหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมสิบ่เอาเข้าง่าย อยากให้งัวได้กินหญ้าเพิ่มอีกจักหน่อย แต่กินแต่หญ้าก็ขี้แหลวครับ อืมเพราะว่าเป็นงัวขี้แหลวอยู่แล้วแล้วก็ตัวอื่นก็เริ่มขี้แหลวนำเพราะว่าช่วงนี้ก็คือกินหญ้ากินหญ้าหลายหญ้ามันมีน้ำหลายก็อยากเฮ็ดให้งัวขี้แหลวแหน่จักหน่อยเพราะว่าบ่กินเฟียงยามแลงไปบ่กินเฟียง ตามที่สังเกตมึงโอ้ท้องฟ้าก็สวยงามครับฝนตกไปแล้วครับถ้ามาหากินนำกันอยู่จั่งซี้ก็เลี้ยงง่ายครับ กินอยู่นำกันย่างกินไปเรื่อยๆครับบ่ย่างแบบย่างไกลๆแล้วค่อยกินน้อยๆแล้วก็ย่างนะครับ เป็นตาปล่อยอยู่ครับผูกไว้ตัวหนึ่งนี่คันยามเว็นนี่บ่รู้ว่ามันหากินไสแหน่เด้อครับเนี่ยเพราะว่าบ่ได้เฝ้าอยู่ตลอดเวลาเลี้ยงไว้แล้วก็รู้เวลากลับอยู่ก็เลยปล่อยมันมีแต่งัวคนรู้จักกันนะครับเพิ่นก็เลี้ยงไปคือกันก็เลยปล่อยไปได้บ่เป็นหยังถึงบ่ทันได้เฮ็ดนาครับบ่ทันได้หว่านข้าวถ้าหว่านข้าวแล้วก็อาจสิได้ขังคอกหรือว่ามีที่ว่างๆผูกไว้เลี้ยงครับเนี่ยคันกินจั่งซี้ครับสิเลี้ยงง่ายปล่อยไว้แล้วก็หากินไปครับผูกแค่ตัวเดียวแต่ก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆครับจนพุ่นละใกล้เวลาเอาเข้าคอกค่ำลงมาคักอีหลีพุ่นละตอนนี้ก็ตะเว็นก็ยังอยู่สูงอยู่ดอกครับก็เลยเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ อากาศก็เย็นดีนำนั่งมึงงัวไปก็บ่ร้อนครับก็นั่งได้โดนถึงแดดก็เริ่มบ่มีแล้วบ่มีแดดก็บ่ร้อนปานใดก็นั่งมึงงัวกินหญ้าเล่นไปครับตะเว็นก็อยู่สูงอยู่ครับ เดี๋ยวเลี้ยงงัวไปอีกจักหน่อยครับให้งัวได้ย่างกินหญ้าค่ำๆพุ่นล่ะครับค่อยสิเอาเข้าครับนกเขาก็เริ่มฮ้องคือสิเข้าคอนนอนแล้วครับ แต่ว่าเสียงบ่ค่อยแฮงปานใดครับ เริ่มฮ้องยามแลงนี่แสดงว่าสิเข้านอนครับ ตอนนี้ครับแล้วครับย่างหากินอยู่ไกลๆครับ อันนี้ซูมมึงเลยครับ ย่างหากินอยู่ไกลๆ แต่ว่าก็ปล่อยไปก่อนครับ นกกระเว้าก็เริ่มมาฮ้องครับ โอ้หากินอยู่ไกลๆพุ่นละครับ เดี๋ยวซูมมึงจักหน่อย นะครับ ปล่อยหากินไปอีกจักหน่อยก่อน ถ้า กินกันไปใกล้ๆคอกก็ ก็สิ เอาเข้าคอกแล้วครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเอาเข้าแล้ว เลี้ยงงัวแล้งแล้งนี่ก็ บ่ว่าฝนบ่ว่านั่นนะครับ ว่าสิตกก็บ่ตกดอกครับ ครึ้มมาแต่ว่าตกตกทางอื่น ตะเวนก็อยู่สูงอยู่ครับแต่ว่า สีฟ้ามันบัง ตัวนั้นก็ปล่อยกินขึ้นไปหาคอกแล้วครับ สำหรับ มื้อนี้ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับยามแลง กับอากาศเย็นๆสบายๆครับ งัวก็สิเริ่มอยากเข้าคอกแล้วครับ ครับสวัสดีครับ